สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเบิร์ดอีซูซุอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะพามาดู Isuzu Mu-x นะครับ 2021 เหมือนเดิม แต่จาก EP ที่ผ่านๆมานะครับ ผมพาดูภายนอกรถ ดูออปชั่นไปแล้ว วันนี้มีคอมเมนต์มาใต้เพจเหมือนเดิมอีกแล้วครับ ว่าอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเครื่อง1,900ขึ้นเขาเป็นยังไง แล้วในเครื่อง1,900ตัวนี้การใช้เกียร์ในการขึ้นเขาใช้ยังไงแล้วเหมาะสมไหม เดี๋ยวผมพาไปดูครับใน Isuzu 2021 ตัวนี้มีทั้งเกียร์ Liftonic มีทั้ง Paddle Shift อยากจะให้ไปลอง อยากจะให้มาดูกันการใช้งานที่ถูกต้องและเหมาะสมกับรถรุ่นนี้ในเครื่อง1,900ขึ้นเขาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่ภายในรถแล้วครับ ก็สำหรับ Isuzu Mu-x 2021 นะครับ จะใช้เครื่องที่ 1,900 cc นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 350 นิวตันเมตรนะครับ แต่ที่พิเศษอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก็คือตัวเกียร์ Liftonic ก็จะเป็นเกียร์กึ่งอัตโนมัตินะครับ เอาไว้ใช้ในเวลาไหน เวลาที่เราต้องการกำลังในการขับนะครับ หรือเอาไว้ใช้ขึ้นเขาแล้วก็ลงเขา วันนี้เดี๋ยวผมก็เลยจะมาทำให้ดูว่าการใช้งานเกียร์ใช้ยังไงนะครับ ในตัวเกียร์กึ่งอัตโนมัติมีกี่ speed นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการใช้งานไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ใช้ให้ถูกต้องให้เต็มประสิทธิภาพของตัวรถนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ครับสำหรับการใช้งานเกียร์นะครับ ก็เป็นเกียร์ D ก็คือเดินหน้าปกตินะครับ หลังจากที่เข้ามาที่เกียร์ D นะครับ ตบมาด้านขวา จะเปลี่ยนเป็นเกียร์กึ่งอัตโนมัติทันทีนะครับ จะเริ่มที่เกียร์1เวลาที่เราจะขึ้นเขาใช่ไหมครับ เราจะต้องใช้ Engine Brake ใช้กำลังในการขับนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเวลาที่ผมขับเนี่ย ตอนนี้ให้กล้องแพนขึ้นไปดูนะครับ จะเป็นทางชัน 45 องศานะครับ เดี๋ยวเราจะออกกันที่เกียร์1นะครับ สถานะของเกียร์จะมีโชว์ที่หน้าจอนะครับ ให้ทุกคนดูได้เลยนะครับที่หน้าจอ โอเค เดี๋ยวเราออกเกียร์1นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์1นะครับ รอบได้เราปรับเป็นเกียร์2ได้เลยครับ โดยการดันขึ้นนะครับ รถก็จะเปลี่ยนเป็นเกียร์2จะเป็นลักษณะเหมือนกับเกียร์ธรรมดาเวลาที่เราใช้ขึ้นเขา เราจะเป็นคนควบคุมรอบแล้วก็ความเร็วของตัวรถเองนะครับ ถ้าทางชันมากๆให้เราคงไว้ที่เกียร์2นะครับ และดูอัตราเร่งว่ารถเหมาะสมกับความชันตัวนี้ไหมนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่ที่เกียร์2นะครับ ความเร็วได้ความชันเริ่มลดลงเราก็ปรับไปที่เกียร์3นะครับ ตัวนี้มันจะทำให้เราเกิดความเสถียรในการขึ้นเขาแล้วก็ลงเขา อย่างเช่นพอมาจุดนี้ ความเร็วของเราเริ่มลดแล้วก็ความชันเพิ่มขึ้นให้เราดึงคันเกียร์ถอยหลังครับ เกียร์ก็จะถอนลงมาอยู่ที่เกียร์2ครับอย่างที่เขาบอกขึ้นเขาลงเขาให้ใช้เกียร์ต่ำเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นเขาลงเขาเราจะอยู่ที่เกียร์1 2และ3นะครับ นี่คือการใช้เกียร์เขาเรียกว่า Tiptronic นะครับ ครับแล้วทีนี้เวลาที่เราจะใช้ Paddle Shift นะครับตัว Paddle Shift เนี่ยจะอยู่ที่พวงมาลัยนะครับด้านซ้ายและก็ขวานะครับจะอยู่ด้านซ้ายเนี่ยอยู่ติดกับก้านปัดน้ำฝนด้านขวาอยู่ติดกับก้านเปิดไฟหน้ารถนะครับด้านซ้ายใช้สำหรับถอนเกียร์นะครับด้านขวาใช้สำหรับเพิ่มเกียร์จะมีสัญลักษณ์ลบและก็บวกนะครับตามสัญลักษณ์เลยไม่ได้ใช้งานยากนะครับการใช้งานเหมือนเดิมครับ อยู่ที่เกียร์ D ตบเกียร์มาที่ด้านขวา ในกรณีที่เราจอดรถจะเริ่มอยู่ที่เกียร์1ครับ เราก็สามารถออกตัวที่เกียร์1ครับ ในความชันขึ้นเขาเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมปรับเป็นเกียร์2นะครับ เกียร์3ครับ เราก็ใช้ การดูรอบดูความเร็วดูความชันนะครับตรงนี้ก็ดูตามความเหมาะสมถ้าสังเกตแล้วว่า รอบตรงนี้ไม่เหมาะสมกับความชันนะครับเราถอนเกียร์เลยครับผมถอนลงมาอยู่เกียร์2ครับตอนนี้ แล้วผมก็เร่งขึ้นไปนะครับก็ได้เหมือนเดิมครับตอนนี้เราถึงที่อุทยานแล้วเดี๋ยวเราอาจจะได้กลับรถออกไปนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูตอนขาลงว่าใช้ยังไงสำหรับ เกียร์ Paddle Shift แล้วก็ Tiptronic นะครับ ครับตอนนี้เราก็ จะมาบอกวิธีการใช้เกียร์ในการลงเขานะครับจะมีป้ายบอกเสมอข้างทางเวลาขึ้นเขาลงเขานะครับให้ใช้เกียร์ต่ำและใช้ Engine Brake ของตัวรถนะครับช่วยในการฉุดตัวรถไว้ไม่ให้ความเร็ว เกินกำหนดในการลงเขานะครับทีนี้เรามาดูการใช้เกียร์นะครับเหมือนเดิมในกรณีการใช้ Tiptronic นะครับก็คือจากเกียร์เดินหน้านะครับก็คือเกียร์ D ตกมาด้านขวาเริ่มที่เกียร์1เหมือนเดิมนะครับเราก็ขับปกติครับ ถ้ารอบสูงจนเกินไปนะครับเราปรับเป็นเกียร์2ครับ ดูความเหมาะสมอย่างที่ผมบอกให้ดูรอบแล้วก็ความเร็วนะครับเวลาลงเขาพยายามอย่าใช้เบรก ให้บ่อยและก็เหยียบเบรกให้ค้างนะครับการใช้เบรกในการลงเขาแนะนำอย่างนี้ให้ใช้เป็นการแตะปล่อยแตะปล่อยอยู่เรื่อยๆนะครับพยายามอย่าแตะค้างนะครับ ให้ใช้ Engine Brake ของตัวรถนะครับช่วยในการลงเขาอย่างเช่นตอนนี้ผมไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะครับผมใช้รอบเครื่องในการคุมความเร็วของตัวรถนะครับให้รถไหล ลงโดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกียร์ 2 ในการใช้ Lifttronic สามารถใช้ Paddle Shift คู่กันก็ได้นะครับ ผมใช้ Paddle Shift ขึ้นเป็นเกียร์ 3 ครับ เพราะว่าระยะความลาดชันตรงนี้ไม่ชันเท่าไหร่ ผมก็ใช้เป็นเกียร์ 3 และผมขึ้นเป็นเกียร์ 4 ได้นะครับ แต่พอข้างหน้าเนี่ยเริ่มชันอีกแล้วนะครับ ผมแตะเบรกไหมผมไม่แตะเบรกครับ ผมใช้การถอนเกียร์จาก Paddle Shift ลงมาช่วย ตอนนี้ผมลงมาอยู่ที่เกียร์ 2 ครับ ความเร็วของตัวรถลดลง รอบเครื่องสูงขึ้นเพื่อฉุดตัวรถไว้อย่างที่ผมบอกนะครับ นี่คือการใช้งานของเกียร์ใน Mu-x 2021 นะครับ เครื่อง 1,900 ขึ้นเขาไหวไหม ผมตอบได้เลยว่าสบายๆนะครับ ลงเขาปลอดภัยไหม ผมก็ตอบได้เหมือนกันว่าสบายๆ ผมแทบไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะครับ ผมใช้ Engine Brake ล้วนๆนะครับ เดี๋ยวใน EP หน้าอยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ คอมเมนต์มาบอกเหมือนเดิม เดี๋ยวเบิร์ดจัดให้นะครับ วันนี้ไปกันแล้ว สวัสดีครับ